ขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมครับ
ว่าไงนะ
พอดีพ่อตีต้องผ่าตัดด่วนนะครับบอส
จะให้ตำรวจเป็นคนจัดการเรื่องนี้แทน
เออ ตำรวจ
ตี นี่ก็สิ้นเดือนแล้วนะ
เธอยังไม่คืนเงินเราเลยนะ
นั่นน่ะสิ เมื่อไหร่จะคืนอ่ะ
เธอลืมหรือเปล่า
เธอ เปล่านะ ฉันไม่ได้ลืม ฉันกะจะคืนเงินพวกเธอเดือนนี้แหละ แต่พ่อฉันป่วยอ่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาล เงินที่จะคืนพวกเธอ ฉันเลยต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อก่อนน่ะ เดือนเนี้ย ฉันเลยไม่มีเงินคืนพวกเธออ่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้พวกเธอให้เร็วที่สุด พวกเธอสองคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เออ เดี๋ยวเธอค่อยคืนเราวันหลังก็ได้ ฉันเข้าใจ
ใช่ แม่ฉันอ่ะก็เคยผ่าตัดเหมือนกัน ใช้เงินเยอะมากเลยอ่ะ
ขอบใจทุกคนเลยนะ ฉันขอบใจจริงๆ ฉันดีใจมากเลยอ่ะที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีแบบพวกเธอสองคน
เธออะเป็นคนขยัน แล้วก็รักครอบครัว ใครๆเขาก็อยากช่วยเหลือกันทางนั้นแหละ
ขอให้พ่อเธอหายป่วยไวๆนะ
เออ แล้วนี่ทำไมเธอไม่เปิดแมสคุยกันอ่ะ ทำไมต้องใส่แมสด้วย
พอดีฉันป่วยอ่ะไม่ค่อยสบาย ฉันเลยใส่แมสคุยดีกว่า ป้องกันพวกเธอสองคนจะได้ไม่ต้องมาติดฉันด้วย
อืม รักษาตัวด้วยนะ
ฉันทำงานต่อกันนะ บอสครับ
ว่าไงคุณตี ตี ทำไมคุณไม่ถอดแมสคุยกับฉัน
พอดีช่วงนี้ตีไม่ค่อยสบายนะครับ ตีเลยว่าปิดแมสคุยกับบอสน่าจะดีกว่า เออตีมีเรื่องหนึ่งนะครับบอส ตีอยากขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมครับ
ว่าไงนะ ขอเบิกเงินล่วงหน้า ครั้งที่แล้ว คุณก็เพิ่งจะขอเบิกเงินล่วงหน้าไปนี่ คุณเอาไปทำอะไรหมด เงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
อืม พอดีพ่อตีต้องผ่าตัดด่วนนะครับบอส ค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลยนะครับ
ฮะ ต้องผ่าตัดเลยเหรอ
ใช่ครับ หมอบอกว่าถ้าไม่มีเงินมาจ่ายก็ผ่าตัดไม่ได้อะครับ
อืม งั้นก็ได้ ฉันขอให้พ่อของคุณหายไวๆนะ
ขอบคุณมากนะครับบอส ถ้าพ่อตีหายดีแล้วตีจะพามาขอบคุณบอสนะครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
หุยตี จมูกใหม่แล้วน่ะ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะนี่มันทรง slope เลยนะเนี่ย
อ๋อนี่น่ะเหรอ พอดีคลินิกให้โปรโมชั่นมาน่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออ ราคาคงไม่ใช่ถูกๆเลยนะเนี่ย
ก็อย่างว่าแหละเธอเป็นคนดีใครๆก็ต้องอยากช่วยเหลือ
เออ ฉันลืมบอกว่าเธอไปเลย วันเนี้ยตอนเที่ยงอ่ะ บอสจะพาพวกเราไปเลี้ยงข้าวด้วย
เฮ้ยจริงดิ วันนี้มีแต่เรื่องดีๆอ่ะ
ฉันว่านะ ต้องเป็นร้านอาหารหรูๆแน่เลย ระดับบอสละ บอสคะ นี่เราก็มากันครบแล้วอ่ะ จะสั่งอาหารเลยไหมคะ
เดี๋ยวเรารอแขกคนพิเศษของฉันมาก่อนนะ แล้วเราค่อยสั่งอาหารกัน
แขกคนพิเศษเนี่ย เพื่อนบอสเหรอคะ
ไม่ใช่เพื่อนฉันหรอก อ้าว นั่นไง มาพอดี
พี่ตาล พี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็ตีหายจากการติดต่อที่บ้าน พี่ก็เลยออกมาตามหาตีนี่ไง
ขอโทษนะคะ คุณมีเรื่องอะไรมาติดต่อที่บริษัทเหรอคะ
ที่นี่ใช่บริษัทเวลาชาแนลหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่บริษัทเวลาชาแนลค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อผมมาตามหาน้องชายครับ
น้องชาย น้องชายคุณชื่ออะไรคะ บอกฉันได้นะคะ เผื่อฉันรู้จักค่ะ
เขาชื่อณัฐพัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อตีครับ
อ๋อ คุณตี ตอนนี้เขาเลิกงานออกไปแล้วค่ะ
ตั้งแต่ที่ตีเข้ามาอยู่ในเมือง ตีไม่คิดจะติดต่อกลับไปที่บ้านเลยเหรอ ตีรู้ไหม ว่าพ่อกับแม่คิดถึงตีขนาดไหนอ่ะ
นี่ตี พ่อเธอไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหรอกเหรอ
นั่นน่ะสิ นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
เออ คือฉัน
อย่าบอกนะ ว่าเธอเรื่องพ่อเธอมาอ้าง เพื่อที่จะมายืมเงินพวกฉันน่ะ
ตี ทำไมทำแบบนี้วะ ถ้าพ่อกับแม่เรารู้ เขาคงเสียใจมากแน่ๆ
เออ ทุกคน ฉันขอโทษนะ
ตีเธอเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
เออ ฉันไม่มีจริงๆอ่ะ ฉันใช้เงินพวกเธอไปหมดแล้วอ่ะ
ฮะ อย่าบอกนะ เธอเอาเงินของพวกฉันไปทำจมูกอะ
เออ ใช่ ฉันก็แค่อยากทำจมูกให้สวยเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
เธอนี่มันจริงๆเลยนะ ฉันไม่น่าไปเชื่อคนอย่างเธอเลย
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนตี ใช้หนี้พวกเธอเอง
ฮะ หักเงินเดือน เอองั้นติก็ไม่เหลือใช้นะสิครับบอส
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ส่วนเงินที่เธอยืมเขามา ยังไงเธอก็ต้องคืนเขา หรือว่าเธอจะให้ตำรวจเป็นคนจัดการเรื่องนี้แทน
เออ ตำรวจ ไม่เอาครับบอส งั้นก็หักจากเงินเดือนติเลยก็ได้ครับ
ตี ต่อไปนี้